เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือน ศูนย์กัลยาณมิตรใจใสใจสบายจังหวัดยะลา นำโดยพระอาจารย์ดินดา ปุญญกันโต ประธานศูนย์กัลยาณมิตรใจใสใจสบาย ได้นำคณะกัลยาณมิตร พร้อมด้วยนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ อาทิ โรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์นะครับ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุง โรงเรียนรัชตาวิทยา โรงเรียนเทศบาล 4 โรงเรียนรังสีอนุสรณ์ โรงเรียนอนุบาลยะลา และโรงเรียนลำใหม่ ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยมีการถ่ายทอดสัญญาณนะครับ การถ่ายทอดสดจากสถานี GBN แล้วก็รวมไปถึงระบบซูมออนไลน์ด้วย โดยน้องๆเยาวชนคนเก่งและดีนะครับที่มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระในครั้งนี้ เป็นนักเรียนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิและฟังธรรมทุกวัน รวมระยะเวลากว่า 5 เดือนแล้วครับ โดยมีการเข้ากิจกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ นอกจากนี้บางส่วนนะครับก็เป็นนักเรียนชายที่เคยเข้ารับการบรรพชาในช่วงภาคฤดูร้อนที่ผ่านมาในการเป็นสามเณรด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับพระอาจารย์ดินดาว ปุญญกันโตประธานศูนย์กัลยาณมิตรใจใสใจสบายยังได้มอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตรพร้อมทั้งได้มอบข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เพื่อให้น้องๆเยาวชนคนเก่งและดีที่มาร่วมกิจกรรม ได้มีโอกาสนะครับในการนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นกำลังในการพัฒนาตนให้เป็นคนเก่งและดีต่อไปครับ